สวัสดีครับ กลุ่ม Apple อีสานทุกท่านนะครับผม หลายคนนะครับยังไม่เคยเห็นสเปอร์ตาดอกนะครับ หลายคนปลูกแอปเปิลแล้วยังอยากรู้ว่าสเปอร์ตาดอกที่เขาจะออกดอกนะจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผม จากต้นแอปเปิลที่ผมกำลังติดดอกออกผลอีกรอบนะครับ ครับผมลักษณะแรกนะครับ นี่คือสเปอร์ตาดอกนะครับ ลักษณะของสเปอร์ตาดอกที่ออกตามกิ่งก้านเล็ก ๆ อย่างเงี้ยเขาจะเป็นสเปอร์ตาดอกตุมๆเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ ไม่ได้ยืดก้านไม่ได้ยืด ก้านหรือว่ายืดสเปอร์ตาดอกออกมายาวนะครับ เขาจะตุมๆอย่างนี้สักพักถ้าเราใส่ปุ๋ยถูกสูตรหรือฉีดเปิดตาดอกได้นะครับ เขาก็จะสะสมอาหารแล้วก็จะแทงช่อดอกออกมานะครับ คล้ายลักษณะอย่างนี้นะครับผม นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้คือเขาแทงช่อดอกออกมาได้แล้วเห็นไหมครับ เขาก็จะเริ่ม มีก้านดอกออกมา แล้วก็จะมีช่อดอกออกมา เยอะพอสมควรจะมีช่อดอกอันใหญ่ ช่อดอกใหญ่ออกมา1ช่อก่อน แล้วก็จะตามด้วยช่อเล็กๆนะครับ ก็นี่คือสเปอร์ตาดอกนะครับผม ก็ถ้าใครเห็นอยู่ในต้นนะครับ กิ่งเล็กๆ อย่างนี้ยังไม่ต้องตัดออกนะครับ ให้สะสมอาหารไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีสเปอร์ตาดอกอีกลักษณะแบบหนึ่งนะครับเขาจะยืดก้านออกมาอย่างนี้นะครับ ยืดกิ่งออกไปก่อนนะครับผม พอยืดกิ่งสักพักเรามีการสะสม ลำต้นมีการสะสมอาหารลำกิ่งที่จะ ออกดอกมีการสะสมอาหารได้ดีนะครับ สักพักเขาก็จะออกดอกอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือดอกออกมานะครับ ผม นี่เขาจะออกตามกิ่งก้านอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับก้านเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับนี่ ตามนิ้วที่ผม จับอยู่เนี่ย แล้วก็จะมีอีกชุดนะครับ ที่จะเป็นตาดอกอวบๆนะครับ เป็นสเปอร์ตาดอกอวบๆขึ้นมานะครับ เป็นตาขึ้นมาอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ เป็นตาขึ้นมาประมาณนี้เนี่ยนะครับ ตาอวบๆขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาตัดตรง ยอดออกนะครับ ยอดที่เขายืดออกไปนะครับ สักพักหนึ่งนะครับเขาก็จะแทงดอกออกมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งในการทำดอกนะครับ คือการตัดปลายยอดแล้วเพื่อให้สเปอร์ตาดอกตัวนี้ ไอ้ กิ่งนี้นำอาหารมาเลี้ยงสเปอร์ตาดอก ของ ไอช่อนี้นะครับ ดังนั้นการจัด ทรงกิ่งนะครับก็สำคัญนะครับ เมื่อกิ่งที่เป็นกิ่งที่แตกออกมาใหม่เยอะเกินไปนะครับเขาก็จะไปแย่งอาหารนะครับ แย่งอาหารของกิ่งใหญ่ที่เขาจะสะสมอาหารเพื่อจะออกดอกนะครับ ให้เราตัดแต่งกิ่งให้ถูกช่วง แล้วก็ทำดอกให้ถูกช่วงเดี๋ยวดอกเข้ามาเองนะครับ ตามกิ่งเล็ก ๆ อย่างเงี้ยเนี่ยก็คือสเปอร์ตาดอกนะครับเนี่ย อวบๆอย่างนี้นะครับเนี่ยเขาขึ้นตามกิ่งอย่างเงี้ยก็คือสเปอร์ตาดอกนะครับ เดี๋ยวให้เขาสะสมอาหารหรืออีกสักปีหนึ่งอย่างเงี้ยรอบหน้าเขาอาจจะติดดอกให้รับชมนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็แทงดอกออกมาเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็แทงช่อดอกออกมาแล้ว ก็หมั่นตรวจเช็คนะครับ ช่วงนี้แอปเปิลออกดอกอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ที่ผมทำดอกคือผมตัดยอดนะครับ เห็นไหมครับ ตัดยอดออก แล้วสเปอร์ตาดอกตรงนี้นะครับ เขาก็แทงดอกออกมานี่เห็นไหมครับ นี่เป็นการทำดอกของแอปเปิลนะครับ เราเรียนรู้แล้วก็สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะ expert นะครับ เราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะครับ ก็ลองทำตามดูนะครับผม